เฮ้ยมึงได้ข่าวเรื่องเด็กใหม่ยัง เด็กใหม่ไหน เออ มาจากเชียงใหม่ ดูไม่ธรรมดาเลยแบบ
หน้าตาดีมะ
ดีนะ ฉันว่า
นันปะ
เออใช่หวัดดี หวัดดี ถามหน่อยสิบ้านเธอมีรายได้เท่าไหร่อ่ะ
เออหกหลักน่ะ
หกหลักอ๋อ น่ารัก
ขอบใจ
ของฉันเจ็ดหลัก <laughs> พอดีเป็นเจ้าของสโมสรเรือยอชหรอ
โอเค
แล้วก็เจสเธอเรียกฉันว่าลิสมันนี่สิเดี๋ยวฉันจะพาทัวร์เอาละไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นตัวประหลาดของที่นี่เพราะปกติโรงเรียนเราจะรับแต่พวกผู้ดี
อ๋อไม่เป็นไร
เงินเดือนหกหลักแค่เนี้ยเข้าไม่ถึงเรา
ฮะ
ขอโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจจะบูลลี่ แต่ถ้าดูดีๆกระเป๋าใบนั้นมันของก๊อฟนี่ sorry ไม่ได้จะอวดนะ มาพูดดีๆ แต่ทั้งชีวิตเนี้ยฉันไม่มีทางใช้หรอกของปลอม <laughs> นางไปแล้วใช่ปะ
อืม
ช่วยเราออกไปเถอะ
เฮ้ย
ถ้านางอยู่ที่นี่ต่อไปฉันเป็นบ้าตายแน่ๆ ไม่ได้งี่เง่านะ ฉันโตแล้ว
อ่าฮะ
ฉันต้องการให้ทุกคนสนใจฉันแค่คนเดียว ขำอะไรหรอ
เปล่านี่
หยุดขำเดี๋ยวนี้ <laughs> นางนี่อ่ะฉันจะฟ้อง daddy
ไม่เอานะแค่